สวัสดีค่ะทุกคนนะคะถึงซัสนะวันนี้เราจะมาแต่งหน้าลุค sunset กันนะให้ดูที่ตาจะมีความ matte matte เหลืองเหลืองส้มๆแดงๆเหมือนชุดนี่ใส่ชุดมา เพราะวันนี้เราอยู่กันที่เกาะช้างเราก็จะมาถ่าย sunset กับทะเลกัน ก็เลยได้เป็นลุคนี้นะคะ ก็แต่งตามง่ายมากบอกเลยแล้วก็สวยมากลุคนี้คือมันจะมีกิมมิคที่ความแบบ ความเหลือง ความ matte ความไล่สีอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ไปเริ่มกันเลย ก็อันนี้ลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะ ใช้เป็น บี เค Acne ไปสิวก่อน เอากบสิวเสร็จแล้วนิดหน่อย เราจะมาใช้ cushion โจวีน่าปิงใช้เบอร์สี่ แล้วก็เหมือนเดิมใช้ฟองน้ำช่วยเกลี่ยเกลี่ยให้มันดูแบบ seamless อะไรเงี้ยเหมือนเราไม่ได้ทารองพื้น เอ้าวันนี้ลงไม่ได้แบบหนามากนะ เป็นแบบใสๆ ไปที่คอนซีลเลอร์ปิงจะใช้ Creaseless อันนี้ ลงไปก่อน นิดนึง นิดไหมเนี่ย แล้วก็ค่อยใช้ Hourglass เติมไป ก็ตรงหางยกหางขึ้น อ่า อย่างนี้นะ เอามาที่เปลือกตานิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้เราจะลงแบบเปลือกตาเป็น matte matte ไง ก็เลยต้องการมีรองพื้นนิดนึง ตรงหน้าผากก็คือรอแบบนึงก่อน เดี๋ยวเราจะมาเอิ่มลง cream blush กัน cream blush ก็เหมือนเดิม โฟร์ ยู ทู สีเบอร์สี่ Palm Tree อาจจะเป็นสีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตุ่นๆนิดนึงเนาะ แตะมาที่จมูกนิดนึงให้เหมือนแบบจมูก burn แล้วก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ยเลย เสร็จปุ๊บแล้วก็จะเซตหน้า เซตหน้าด้วย Hourglass เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมหลาย step มาก ก็คือ step base อะปิงก็จะแต่งแบบเหมือนเดิมนั่นแหละ เพื่อป้องกันสิว เพราะถ้าเราใช้อะไรแปลกๆเราก็จะจะแบบแพ้เป็นสิวได้อุดตัน ก็เลยจะใช้อะไรเดิมๆ เดี๋ยวจะซูมเข้ามานิดนึงแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวแบบคนไม่เห็นไง จะมาเกลี่ยข้างบนที่เราทำไว้ ใช้ บี เค Acne อันนี้เป็นแป้งผสมรองพื้น เซตไปนี่ก็จิ้มจิ้มจิ้ม จริงๆวิธีลงรองพื้นลง base หน้าไปดูในคลิปแชร์ trick กลบสิวก็ได้เพราะว่ามันเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้ตื้บขนาดนั้น เพราะว่าเราต้องการความแบบ glow ใส feel sunset ถ่ายที่ทะเลอะทุกคนปึ๊บแล้วก็จะใช้ Hourglass ต่อให้มันมีความกระทบแสง อืม พอเราได้ base ปุ๊บเราก็จะไปทำคิ้ว คิ้วก็ใช้ของ Happy Sunday อันนี้ สี Light Brown ช่วงนี้กลับมาเขียนคิ้ว เพราะว่าชอบอันนี้มาก มันทำให้คิ้วดูละมุนนะทุกคน ด้วยสีอะไรต่างๆด้วย ก็คือกำลังกลับมาอินการเขียนคิ้ว เขียนแบบตามโครงเลยนะทุกคนไม่ต้องทำอะไรใหญ่มาก ข้างหน้าเราก็จะเว้นก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปแบบจะไปปัดปัดทีหลัง ให้มันฟุ้งๆ อ่า ข้างหน้ามันก็จะดูแหว่งๆนะ รอก่อนรอ จะปัดใช้ spoolie อุ๊บมีคนมา
ออกห้าโมงทันปะอีกสิบห้านาที
ไอ้บ้าดูหน้าฉัน
อ้าวแล้ว sunset อะ
แก sunset ยังไม่มาสว่างสดใสมากรอแป๊บนึง
โอเคงั้นห้าโมงสิบห้าอีกครึ่งชั่วโมง
เออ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 ป้าเหรอแต่งจะไม่ทันจ้ะ แล้วแกไม่แต่งหน้าเหรอ
อย่างล้างหน้าก่อน
What นี่เรากำลังจะไปถ่ายรูป sunset กัน sunset ยังไม่มาเลยห้าโมงสิบห้านาที จะไปแต่งหน้าทันได้อย่างไร ตรงไหนดูแหว่งๆแล้วก็เติมแค่นั้นเลย อ่าได้ประมาณนี้นะ คิ้วบิงไม่ค่อยเท่ากัน เขียนมันก็ไม่ค่อยเท่าทุกคน เขียนเสร็จปุ๊บเราก็จะปัดด้วย Canmake คิ้วจะต้องแบบสีน้ำตาลนิดนึงลุคเนี้ย เพราะว่ามันจะได้ไล่ไปกับหน้าไง ลุคเราจะเป็นสีแบบน้ำตาล ส้มๆ แดงๆ เหลืองๆ แล้วก็ปัดขนอันสุดท้ายด้วย Golden Rose ปัดแค่แบบให้มันเรียงเส้นยาวๆ สวย อ่า ให้หัวคิ้วเรามัน ปังขึ้น อืม มาค่ะทาแก้ม รองพื้นด้วยอันเดิมก่อน Burt's Bees เนาะ เพราะว่าสีมันได้ไง สีมันแบบบ่มบ่มแดด อันนี้เราจะทาแบบปลายๆนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอีกสีหนึ่ง อันนี้เราต้องการให้มันเข้ากับ contour เฉยๆ เสร็จปุ๊บแล้วก็จะลงแก้มด้วยอันนี้เป็น Canmake สีเบอร์สิบสอง สวยมาก เป็นแบบนมชาชานมทุกอย่าง อันนี้เราจะลงตรงกลางแก้ม แก้ม เข้ามาที่จมูก แล้วก็ปัดผ่านจมูกไป เหมือนว่าหน้าเรา burn ซึ่งหน้าเราก็ burn จริงๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ออกทะเลไป ไอ้แก้มนี้มันเป็นรุ่น glow นะทุกคน มันจะแบบ ทำให้หน้าดู glow อะลุคนี้คือต้องหน้า glow เลย แต่ว่าตาจะ matte มันจะทำให้ดูบ่มแดดมากขึ้น ต่อไป shading ด้วย Canmake Shading Powder อันนี้สีเบอร์หนึ่ง เราจะลงด้วยแปรงเล็กก่อนนะทุกคน แล้วเราก็ค่อยใช้แปรงใหญ่ทำให้มันดูแบบ กระจาย ขอบหน้าก็ต้องเก็บห้ามลืม เพราะว่า มันจะทำให้หน้าดูมีมิติมากขึ้นนะ เทคนิคต่อไปก็คือใช้ bronzer กับแปรงใหญ่ แล้วก็ทาอย่างกับแป้ง คือทาให้ไปทั้งหน้าเลย ให้มันดูบ่มแดด ตรงหน้าผากก็คือมันก็จะทำให้ contour เรามันเนียนขึ้นถ้าเราใช้ bronzer ทำลงไปทั้งหน้าอย่างเงี้ย อ่าหน้าเราก็ดูแบบ มีมิติไงหนึ่งเสร็จปุ๊บก็จะมา contour จมูกด้วย Eclipse อันเดิม แต่นี้เราจะไม่ต้อง contour หนักมากนะ เพราะเราจะแบบเน้นให้เหมือนแบบจมูก burn ไง เราจะไม่เน้น contour มากขนาดนั้น contour จมูกเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเอาแก้มเนี่ยมาปัดอีกทีนึง ให้มันดู burn burn ไง มาเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญในการทาตา เราจะใช้ palette ของ Happy Sunday นี่ palette ที่เป็น matte อะทุกคน แล้วก็ใช้สี Bora Bora กับแปรงพุ่มๆ แล้วก็คัดเบ้าไปก่อน ก็คือไม่ต้องคัดเบ้าก็ได้ก็คือทาไปทั้งตาเลย ให้เหมือนปรับสีตาให้มันมีความนวลขึ้นก่อนนะ แล้วก็ลากห่างๆไว้ทุกคน ทำให้มันแบบชี้ๆออกไปเยอะๆ เพราะว่าเราจะต้องการความเฉี่ยวนิดนึง ต่อไปเราก็จะใช้สีแดงๆอันนี้ Barbecue Sauce ลงไปตรงเปลือกตา แต่ว่าไม่ต้องแบบ blend ขึ้นไปข้างบน เอาแค่แบบเปลือกตา แล้วก็ไปข้างนึง เดี๋ยวเราจะ blend นะทุกคน มันจะดูเป็นแบบก้อนก่อน แต่ว่ารอแป๊บนึง แล้วเราก็จะใช้แปรงพุ่มๆอีกอันนึงนะคะ จิ้มสีแดงอันเดิมแล้วก็ blend ออกให้มัน เหมือนไปเชื่อมกับข้างบนอะ ให้มันไม่เป็นขอบทุกคน blend ออกนิดหน่อยแต่ไม่ต้องชี้มากอันนี้นะ เพราะว่ามันเป็นสีแดงเราจะไม่ต้องการให้มันชี้มาก เป็นแบบแดงก่ำๆมีความเป็นน้ำตาลอยู่ อีกข้างจ้ะ พออันนี้เสร็จสีแดงเสร็จปุ๊บ เราก็จะใช้ Coffee Table อันนี้สีที่เข้มที่สุดนะ กับแปรงหัวตัด เพราะว่าเราต้องการความคมนิดหนึ่ง แล้วเราก็ ถมไปด้านล่าง ถมไปให้มันไล่สีอะทุกคน ขอขอนิดนึง เพราะเดี๋ยวมันจะ fall out เรายังไม่ต้อง wing ออกไปนะ เรารอก่อน เรา เราต้อง blend ให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาทำ wing หาง
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah.
แล้วเราก็จะใช้แปรงที่เล็กลงมาหน่อยแน่นนะ blend blend สีดำให้มันกลืนไปกับสีแดง
Surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much.
อืม ประมาณ นี้นะมันก็จะ ฟุ้งๆนิดนึง
I think we should have some more fun. I still dream about
ยังไม่เสร็จ ต่อไปกิมมิคของเราก็คือสิ่งนี้ แซมมือ สีเหลือง อันนี้คือที่ปัดแก้มนะ แต่ปิงเอามาทำแบบเปลือกตา จริงๆปิงจะใช้คู่กับเอ่อใน palette Morphe สีเหลืองอะไรแบบเนี้ย เอาที่เป็นสีเหลืองทุกคน แล้วก็ blend ไปตรงด้านบนทุกคน มันจะเพิ่มมิติให้ตาเราทันที นี่นะ เป็นแบบ blend ไปตรงเบ้าเรา
Days when we were young. I'll take a hit and still finish
แซมด้วยสี Excess ที่เป็นสีเหลืองนิดนึง มันจะเข้มกว่าไอแซมมือนิดนึง
Stars shining bright above you.
สีเหลืองลากออกไปนิดนึงได้ให้มันดู เหมือนตาเราสีเหลือง <laughs> ขอต่อด้วยสีส้มๆวันนี้เป็นแบบส้มๆเหลืองๆ สีสเคียวนะคะ เอาลงมาจากสีเหลืองนิดนึง ประมาณช่วงข้อต่อของสีแดงกับสีดำอะทุกคน อันนี้เป็นการทำให้ข้อต่อมันอะไม่ชัด ให้มันดูเหมือนเบลนมากขึ้น ให้เราไล่สีไปอย่างเนียนนะคะ ปิงจะมาไล่สีทีหลัง เพราะว่าถ้าเกิดไล่สีไปตั้งแต่แรกเลยห้าสีอะมันจะพื้นที่มันพื้นที่ตามันมีแค่นี้ไง เราก็เลยต้องใช้วิธีแบบลงไปก่อนสามสีแล้วค่อยมาทับสองสี ให้มันมีความพอปสีไหนที่เราอยากเน้นเราก็ลงทีหลัง
Breezes seem to whisper
อย่าลืมนะสีเหลืองลากๆออกไปนิดนึง ย้ำสี Coffee Table อีกทีหนึ่งพอดีมันแบบ มันเริ่มจืดจาง ย้ำตรงแบบใกล้ๆเส้นขนตามากๆ ให้มันไม่เบลนขึ้นไปข้างบนเยอะ เกิดการฟองเอาทุกคนเดี๋ยวต้องแก้ไขเราก่อน
Dream a little dream of
อ่ะพอเราแก้ใต้ตาเสร็จปุ๊บมันจะมีความเฉียงนิดนึงเราก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตากัน อ่ะดัดปุ๊บหนึ่งข้างเราต้องรีบใช้มาสคาร่าเลยเดี๋ยวมันจะตกก่อนอันนี้ใช้แคนเมค
I breezes seem to whisper, love you.
นี่ไปข้างลืมให้ดูเปลือกตานะมันจะมีความไล่สีเหลืองๆแดงๆส้มๆน้ำตาลเนี่ย สีเหมือนสีเหมือนชุดเลย
But I
นี่ปัดมาสคาร่าคือสะพรึงมาก อ่ะพอมาสคาร่าเสร็จปุ๊บเราจะมา wing หางกันแต่เราจะ wing เบาๆเราจะใช้ Coffee Table อันเดิมกับแปรงหัวตัดพอดีแปรงมันแอบแตกปิงเลยไปทำให้มันเปียกมา อันนี้ต้องตั้งใจนิดนึงนะคะเพราะเราจะ wing บางๆ เป็นเส้นบางๆเห็นไหม แล้วก็ blend หางนิดนึงให้มันดูแบบไม่ชัดมากอะ blend ขึ้นข้างบนอะ อ่าดูตายาวไหมตาดูยาวขึ้นมา อ่าถ้าเส้นมันเข้มไปใช่ไหมแล้วก็ blend blend หางให้มันแบบไม่ต้องคมมาก โอเคพอมันฟุ้งเสร็จใช่ไหมเราก็จะใช้ Brow It อันนี้ที่เป็น liquid อะเอออันนี้มันใช้สำหรับคิ้วนะแต่ปิงจะเอามาเขียนอายไลเนอร์เป็นแบบชึ่งเดียวเล็กๆให้ดูแบบคมขึ้น เนี่ยทำแค่ตรงล่างข้างล่างเส้นเดียวพอ คือเราต้องการอายไลเนอร์เราให้ฟุ้งด้านบนแต่ว่าข้างล่างยังคมอยู่นะ อืมสวยมากดูข้างล่างถ้าอยากจะทำก็ทำได้แต่ปิงไม่ทำเพราะว่าตาปิงเล็ก และเราก็จะมาเก็บหัวตาใช้ Physicians Formula อันเดิมนะคะ เสร็จปุ๊บอันนี้เป็นทริคใหม่ที่เพิ่งคิดได้ก็คือเราจะใช้สีทองอันนี้ใครมีสีทองจากที่อื่นก็ทองอื่นก็ได้นะแต่อันนี้คือมันทองแบบทองทองไงใช้แปรงหัวแหลมๆเล็กๆอันเดิมจริงๆอะใช้เป็นหัวแหลมกว่านี้ก็จะดีเป็นแบบหัวตัดก็ดีอะไรเงี้ยแล้วก็จะ ทาไว้ที่อายไลเนอร์ใช่ไหมแล้วก็ wing ด้านล่างอายไลเนอร์ นี่เห็นไหมเวลาแสงกระทบมันจะดูเหมือนแบบ หางเรายกขึ้นหางเราคม อืมชอบมาก
เราจะปรับลูกค้าถ้าลูกค้า
ลากลงมาข้างใต้นิดนึงก็ได้ เป็นการแบบเชื่อมอะไรเงี้ย นี่ ตาเสร็จแล้วนะเนี่ย ไฮไลท์เลย ไฮไลท์ก็ใช้ Stila เครื่องสำอางเริ่มจะซ้ำนะ อ่า เหลือทาปาก แล้วเราก็จะใช้ลิปสติกวาทานิกานะ ทาเลย ทั้งปาก เนี่ย พอตาเราติดเหลืองใช่ไหม ลิปเราก็จะต้องติดเหลืองไปด้วย ปิงก็เลยจะต้องใช้อันนี้อีกแล้ว Infallible สี Ginger Bomb ทาไป กลางปาก ทาไปให้หมดเลยอะ เห็นไหมอ่ะ อืม ดูดีนะ และเราก็จะเติมกลอสของคุณแพร ตรงนี้ ตรงที่มันเด้งออกมาเนี่ย ตรงนี้ด้วย แล้วก็ ริมฝีปากบน แค่นี้พอ finish look จ้า
And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray.
For all time's sake. As time goes by.